สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ ก็มาพบกับหนุงหนิง KJ Channel วันนี้ก็มาทานอาหารญี่ปุ่นกันนะคะ ก็มีซาชิมิ มีข้าวปั้น มี นู่นนี่นั่นนะคะ เมื่อกี้ก็ หลากหลายนะคะ อันนี้ก็มาข้าวก่อนนะคะ อันนี้ก็คือวันนี้ เรามา ฉลองวันเกิดนะคะ พี่ที่ทำงาน แล้วก็ใครที่เกิด วันหรือเดือนนะคะ ตรงนะคะ ก็เอาบัตรประชาชนให้เขา แล้วเขาจะเอาซาชิมิมาทำเป็นเค้กให้ น่ารักมากๆเลยนะคะ แล้วทางร้านเขาก็เปิดเพลง Happy Birthday ให้ด้วยนะคะ คือน่ารักมากๆเลยค่ะ แต่กลัวติดลิขสิทธิ์นะคะ ก็เลย ไม่ได้เอาเสียงมาให้เพื่อนๆได้ชมบรรยากาศนะคะ นี่ก็คือไปกินกันต่อนะคะ ก็มีหมึกย่างนะคะ สลัดปลาดิบ แซลมอน สลัดนะคะ มีเทมปุระ มี นี่ก็ชุดซาชิมิปลารวมนะคะ อาหารทะเลรวมซาชิมิรวมอะไรประมาณนี้มาเป็นเรือเลยนะคะ เพื่อนๆ วันนี้ก็ มาจัดเต็มกันนิดนึง มีอุด้งด้วยนะคะ คือซดน้ำร้อนๆสบายท้องนะคะ จากที่เราได้พามาทานอาหารในมื้อนี้กันเป็นวันพิเศษนะคะ ของ พี่ที่ทำงานนะคะ ก็เลย ถือโอกาสนำมาให้เพื่อนๆได้ชมกันว่าร้านนี้ มีอะไรทานกันบ้างนะคะ สลัดหลากหลาย ซาชิมิหลากหลาย มีปลาดิบหลากหลายนะคะ แล้วก็มีเนื้อหมักซีอิ๊วอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็มี อันนี้ก็จะเป็น แซลมอน ดองน้ำปลาดองซอสซีอิ๊วอะไรก็ของเขาก็ว่าไป อันนี้อร่อยนะคะ ราดกับน้ำจิ้มซีฟู้ดไปนี่คือสุดยอดเลย เชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนได้ลิ้มลองรสชาติของมันแล้ว แต่กินบ่อยๆไม่ได้ค่ะ คนที่ชอบกินก็คือสามารถกินบ่อยได้ แต่คนที่ไม่ชอบกินปลาดิบก็กินได้นิดๆหน่อยๆนะคะ อันนี้ก็ เนื้อผัดพริกไทยดำนะคะ ย่างพริกไทยดำ อันนี้ก็จัดไปเลี่ยนมากๆนะคะ เวลาเราทานอาหาร ญี่ปุ่นปลาแซลมอนแบบสดๆแบบนี้มันจะมีความเลี่ยนอยู่ เราต้องใส่อะไรนะ กินอะไรที่มันเผ็ดๆไปนะคะ เพื่อที่จะทำให้มันไม่เลี่ยนนะคะ เปรี้ยวๆอะไรอย่างนี้ ตบท้ายด้วยไอศครีมนะคะ เพื่อนๆ มาร้านนี้ อ่ะ พูดมาตั้งนานยังไม่ได้บอกเลยว่าร้านชื่ออะไร ร้าน นารินะคะ ที่ชลบุรี เพื่อนๆใกล้ก็มาทานกันได้นะคะ
พ่อมาทำไอติมเมื่อไหร่น่ะ แกะเลย แกะเลย
ท้ายนี้ก็ขอลาไปด้วยกับลีลาของการแกะไอศครีมนะคะ
แล้วก็แกะออกมา
แบบ ไม่ธรรมดานะคะ
แล้วก็แกะออกมา แกะออกมา
เอาเล่นสนุกคือประมาณนี้แต่กินหมดนะคะ ไม่ได้เอามาเล่นเฉยๆ คือเอามาทำเล่น
แกะ
<laughs> ลีลาของน้องเขานะคะ แต่กินหมดทุกอันนะคะ ไม่มีดราม่านะคะ ก็ยังไงก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะมีความสุขกับคลิปนี้นะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
ฉีกตรงแง่งก่อนฉีกตรงแง่งก่อน
บ๊ายบาย กินไอติมด้วยกันนะจ๊ะ
แชวง